เดี๋ยวลาบแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ลาบเรียบร้อยแล้วก็น้ำปลาแดกคนลงไป น้ำปลาแดกก็ต้มไว้แล้ว เดี๋ยวช้อนมันก่อน ช้อนคนมันก่อน จักหน่อยก่อน โอ้ เป็นตาแซ่บแท้ว่า เอาข้าวคั่วลง เอาพริกผงลง ผงต้องใส่หลายเนาะ พริกผงลง ผงชูรสลง ติดตามน้ำปลานิดๆ หน่อยๆ ย้านเค็ม กระเทียมลง หอมลง
เอา
เดี๋ยว หอมเบิดก่อน บีบมะนาวลง บีบมะนาวลง เอาคนเข้ากันเลย อู้ เป็นตาแซ่บตาเอ้ย คนเข้ากันดีๆ ค่อยจะชิม
เอาใส่อีก พริกลงไป
พริกบ่พอแท้
พอหน่อยเดียว
มันบ่แดงบ่
เออ
ตาย้านมันบ่แดง เพิ่นว่าพริกบ่พอ
บ่พอ บ่แซ่บ
ข้าวคั่วอีกบ่
พอแล้ว เออ แข็งๆ ด้วย
ฮะ
ทำนั่นดี แข็งๆ
แข็งๆ นี่ล่ะ ต้องเฮ็ดแล้วดอก เฮ็ดแล้วมันบ่ ตำข้าวบ่ติด เดี๋ยวคนเข้ากันกัน ค่อยจะชิม ลาบปลาดุกนามันตัวบ่ใหญ่ ดุกนาตัวน้อย ชิมก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ว่ามันจืดมันจาง ขอข้าวคั่วจักหน่อยได้เปียง
ส้มบ่ ส้มบ่
บ่ส้ม เอาอีกเด้
เออ เอาอีก
เอาอีกเปียงหน่อยๆ เนาะ
เออ พอ
ขอปรุงหน่อยๆ ขอพริกอีกก่อน มันบ่ค่อยจัด เฮ็ดมื้อนี้มันบ่จัด เดี๋ยวช้อนใบใหม่ ช้อนใบนั้นบ่เอาแล้ว บ่ชิมแล้วบัดนี้ พอแล้ว เอ้ย ช้อนใบนั้นไม่สวย เอาใบใหม่เลยช้อน บ่ต้องชิมเลยบัดนี้ แซ่บแล้ว มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ เอฟซีเอ้ย ลาบปลาดุกนานี่ กินข้าวเช้านำกันเด้อ เรียบร้อย